คืบหน้าคดี The Icon เนี่ยนะครับช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวเนี่ยนะครับว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับก็กำลังจะเตรียม แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับบรรดาบอสทั้งหลายที่ถูกฝากขังอยู่เนี่ยนะครับจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในส่วนของความผิดฐานอั้งยี่ซ่องโจรและก็ความผิดฐานฟอกเงินนะครับเนื่องจาก การกระทำความผิดดังกล่าวนั้นนะครับเป็นลักษณะเป็นการกระทำผิดเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยนะครับเป็นขบวนการนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีกระแสข่าวนะครับว่าทาง พนักงานสอบสวนก็จะมีแจ้งข้อกล่าวหานะครับกับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกนะครับอย่างเช่นประเภทที่เป็นแม่ข่าย ที่ในการเชิญชวนแต่ละสายแต่ละสายแต่ ผู้เสียหายแต่ละแต่ละสายมาเนี่ยนะครับแล้วก็มีการพูดจาโน้มน้าวเนี่ยนะครับว่าองค์ ธุรกิจของ The Icon นั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จแบบไหนจะต้องทำอย่างไร นะคนคนกลุ่มประเภทนี้ก็จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับนอกจาก บุคคลที่เป็นแม่ข่ายแล้วเนี่ยครับก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาให้แก่แก่บุคคล ที่เป็นพนักงานของบริษัท The Icon บางคนบาง บางส่วนเนี่ยนะครับซึ่งไม่ใช่ทุกคนเนี่ยนะครับซึ่งพนักงานดังกล่าวตามที่มีการเสนอข่าวก็เป็นพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ ในการพูดคุยมีการโน้มพูดจา เชิญชวนเนี่ยนะครับแล้วก็จัดทำเอกสาร เกี่ยวกับการสมัครธุรกิจดังกล่าวนะครับก็จะมีการถูกถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ไม่ทุกคนเนี่ยนะครับเป็นพนักงานของบริษัทบางส่วน นะครับ ซึ่ง รูปแบบการกระทำความผิดของ The Icon เนี่ยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับที่ผู้เสียหาย ที่จะเข้าไปเนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินนะครับในหลักร้อยหลักหลักไม่ถึงร้อยนะครับเพื่อเข้าอบรมครับ เมื่อมีการอบรมแล้วเนี่ยครับก็มีการ พูดจาเชิญชวนเนี่ยนะครับว่า ถ้าอยากจะได้กำไรมากเนี่ยนะครับจะต้องมีการสั่งสต็อกสินค้า นะครับเพื่อเพื่อเพื่อจะได้สินค้าราคาถูกกว่าที่จะนำไปขายปลีกได้นะครับก็มีคนหลงเชื่อก็มีการสั่งสต็อกสินค้านะครับ ก็หลายหลายท่านเนี่ยครับก็มีการสต็อกสินค้าหลายครั้งก็เป็นเป็นจำนวนเงินเยอะเนี่ยนะครับต่อมาก็ ปรากฏว่าคนที่สั่งสต็อกสินค้าแล้วไม่สามารถขายได้เนี่ยครับก็พยายามที่จะ มาขอคืน คืนสินค้าหรือยกเลิกไม่ดำเนินการต่อขอเงินคืนก็ไม่สามารถที่จะขอเงินคืนได้ นะครับก็ปรากฏว่าข้อเท็จจริงก็มีบางส่วนก็มีการ แจ้งแก่ทางผู้เสียหายว่านะครับว่า ถ้า อยากจะได้ผลตอบแทนนะครับให้คุ้มกับเงินที่ลงทุนไปเนี่ยนะครับ ทางผู้เสียหายจะต้องไปหาเครือข่าย หาคนมาเพิ่มเติมอีก มาสมัครเหมือนที่ตนได้เคยสมัครไว้เนี่ยนะครับ ก็มีหลายท่านหลงเชื่อเนี่ยครับก็ไปหาคนได้บางคนก็หาได้บางคนก็หาไม่ได้นะครับ คนที่หาได้ก็ ก็จะมีค่าตอบแทนจาก The Icon ให้นะครับก็มีหลายท่านที่ที่ได้ได้ได้ไม่ใช่ได้ไม่ใช่ว่าได้เพราะว่าขายสินค้านะครับได้เพราะว่ามีการหาสมาสมาชิกเพิ่มเติม สมาชิกใหม่ที่เราหาได้ก็จะมีการจ่ายเงินให้กับสต็อกสินค้าให้กับทาง The Icon The Icon ก็จะแบ่งผลกำไรจากการที่หาสมาชิกเพิ่มเนี่ยมาให้มาให้กับผู้เสียหายนะครับ ก็เป็นการเสมือนว่า The Icon ก็มีการ เชิญชวนเชิญชวนผู้เสียหายชุดแรกนะครับ พอผู้เสียหายชุดแรก ไม่ประสงค์ที่จะ ทำงานนี้ต่อนะครับต้องการจะขอเงินคืนไม่สามารถคืนได้ แต่ทาง The Icon ก็มีการแนะนำว่าต้องหา ลูกทีมเพิ่ม นะครับ ลูกทีมเพิ่มก็เหมือนกันนะครับก็มันก็จะวนเวียนอยู่นี้นะครับเมื่อลูกทีมลูกทีมที่ที่ผู้เสียหายคนนั้นหามาได้แล้วเนี่ยครับไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้จะขอเงินคืนก็ไม่สามารถที่จะ ขอเงินคืนได้นะครับก็ได้รับการแนะนำให้ไปหาสมาชิกเพิ่มอีก เหมือนกันเนี่ยนะครับบางคนก็หาได้ก็หาไม่ได้นะครับ นะครับก็ลักษณะการทิปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคร่าวๆนะครับ